ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้พี่จิ๋มก็มาตลาดหน้าทอนนะคะเพื่อต้องการจะมาดูอาหารทะเลค่ะไปดูเลยนะว่าอาหารทะเลเขามีอะไรขายกันบ้างค่ะตามพี่จิ๋มมาค่ะ นี่นะคะอันนี้กั้งกิโลเท่าไหร่จ๊ะ
300 300จ้า
300นะคะโอ้โหปลาสดทั้งนั้นเลยนี่มีปลากระพงด้วยปลากุเลานะคะมีกุ้งอุ้ย มีปูที่แกะแล้วด้วยเนาะ อันนี้กุ้งนี้ขายยังไงคะ
โลละ240จ้ะ
โอเคนี่ปลาจระเม็ดขาวนะคะ
250ค่ะ
ว้าวและนี่ปลาหมึก
ปลาหมึกวายเนี้ยโลละ200
โอเคมีปูดำด้วยนี่
ดำไข่
มีไข่ทั้งนั้นเลยนี่กิโลเท่าไหร่จ๊ะ
600จ้า
600นี่มีไข่ทั้งนั้นแน่นๆเลยนะคะอันนี้ล่ะ
600ปูดำเนื้อ
600เนื้อนะคะโอเค ป้าพัชรีค่ะขายที่นี้มานานหรือยังคะ
นานแล้วจ้ะ
โอเคนานแล้วนะคะหนูทราบว่าวันนี้ป้าพัชรีที่ร้านเนี้ยรับ point 100%ด้วยเหรอคะ
รับจ้ะ
รับซื้อทุกอย่างคือรับ point เหรอคะ
ใช่จ้ะ
โอ้โหนี่หนูจะเอากับข้าวไปวัดเนี่ยหนูสามารถซื้อได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
โอ้ยหนูตั้งใจนะคะว่าจะมาซื้อกุ้งแล้วจะพาไปที่วัด
คุณ กุ้ง
ถ้าหนูซื้อเอาแบ่งปันนะคะแบ่งปันให้ป้าพัชรีหนูจะได้สัก3 กิโลได้ไหมคะนั่น
ได้ค่ะทำใจเท่าไรได้กี่กิโลก็ได้ค่ะ
กี่กิโลก็ได้ โอ้ขอบคุณมากนะคะพี่จิ๋มดีใจมากๆเลยนะคะวันนี้ที่ได้จ่ายด้วย point อีกแล้วนะคะสมุยเราจะรอดได้กับว่าเรามี ecosystem ทั้งเกาะสมุยและเราแลกเปลี่ยนกันด้วย point นะคะวันนี้พี่จิ๋มก็จะมาดูว่าพี่จิ๋มเอาอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวตามพี่จิ๋มไปดูอีกทีค่ะ วันนี้พี่จิ๋มมีความรู้สึกดีใจมากๆนะคะป้าหนูขอ กุ้งนี้3 กิโลนะคะ
ได้จ้า
อันนี้ก็จ่ายด้วย point นะคะ
จ้า
ค่ะโอเคค่ะขอบคุณมาก ป้าพัชรีโอ้ยได้กิโลขนาดนั้นน่ะ
ยังไม่ถึงทีค่ะ
ป้าพัชรีบอกเมื่อกี้ว่าเงินกับ point ก็เหมือนกันถูกต้องไหมคะ
ใช
แต่ว่า
่
point จะดีตรงไหนคะ
ก็เราถ้าเราเก็บสะสม
บิ๊ก แล้วก็เราสะสมเหรียญ
แล้วเราก็ไปแลก big point
big point นี่สำคัญยังไงคะ
อ๋อมันโอกาสรวยได้อ่ะมันมีโอกาสรวยได้
ใช่ไหม นานเพราะว่าป้าพัชรีเนี่ยเห็นโอกาสใช่ไหมคะ
ใช่
โอเคเหมือนกับจิ๋มเลยจิ๋มเห็นโอกาสค่ะเฮ้ยดีมากเลยค่ะเดี๋ยว
แต่ถ้าใครมาซื้อรับหมด
รับหมดนะคะ อันนี้กั้งกิโลเท่าไหร่แล้วนะจ๊ะ
300จ้ากั้งกระดาน
300 หนูเอาสัก 2 กิโลค่ะเอาไปผัดกระเทียมนะคะ
ได้จ้า
โอ้ทุกอย่างจะด้วย point หมดเลยเขาเห็นโอกาสนะคะป้าพัชรีบอกว่า
ได้จ้า
พอยก็คือเงินเหมือนกัน
เหมือนกับเราสะสมเงินนั่นแหละ
ใช่แล้วเรามีแล้วก็พอเราสะสมแล้วมันจะมีค่าแล้วก็ มีมากกว่าเนาะถ้าคิดได้เนาะ
ใช่
โอเค
เงินน่ะไม่กี่วันเราก็ใช้หมด
ใช่ ในเลือก
แต่พอยเราเก็บสะสมไว้ได้
แล้วเลือกตัวสวยๆให้อีกต่างหากนะได้ไปทำบุญที่วัดด้วยขอบคุณมากเลยป้าพัชรี นี่ก็ก้ามปูนะคะที่แกะแล้วค่ะแน่นๆเลยค่ะเนี่ยพี่จิ๋มก็จะเอาไปกล่องเท่าไหร่คะป้า
กล่องละ300จ้ะดูสิ
กล่องละ 300หนูเอาไปทั้งหมดนี้เลยค่ะทั้งหมด1 2 3 4 5 5 5กระปุกนะคะ โอเคเอากูเราด้วยจ้า
ขีดค่ะ ก่อนนะ 3
จ้า อันนี้เอาปลาจระเม็ดขาวด้วยนะคะ
5 7
พอดีเลยตัว
8 9
ไปถวายพระพอดีเลยนะ
เดี๋ยวใส่ถุงก่อนดีกว่า
ได้ โอเคอันนี้ทุกอย่างคือจ่าย point 100%นะคะ
3
พี่จิ๋มก็ได้ปูทั้งหมด5กระปุกนะคะนี่ปูม้านะคะก้ามปูม้า5กระปุก
กล่องขวา
แล้วก็ได้ปลาจระเม็ดขาวไปแล้วก็ปลากุเลาแล้วก็ได้กุ้งแล้วก็ได้กั้งไปด้วยนะคะยอดทั้งหมดคือ 4,000 point ค่ะเราไม่พูดกันเรื่องบาทนะคะเพราะว่าที่นี้เราจ่ายกันด้วย point ค่ะจินคะสอบถามนิดนึงพี่นึกยังไงคะอาหารทะเลพี่มารับ
มัน
point 100%แบบนี้ค่ะ
ก็เหมือนกับเราสะสมตังค์ไว้นั่นแหละพอยก็เหมือนกับเงินเราใช้จ่ายได้ใช้จ่ายได้ทุกอย่างบนเกาะสมุยมีทุกอย่างแล้วเราไม่มีอะไรเราก็ไปเสาะหาใน barter
ค่ะ
แล้วก็เรา จิ้มถ้าสมมติว่าเราจะไปร้านเสื้อผ้าเราก็ไปที่ร้านเสื้อผ้า
มีเยอะแยะค่ะรับใช้
ไปที่พักเราก็ไปที่พักเราไปกินหมูกระทะเราก็ไปที่อาหาร
ใช่ แต่สิ่งที่สำคัญพี่ happy กับ Big Point คือยังไง
ก็มองดูว่าอนาคตข้างหน้ามันดีอ่ะ
รวยใช่ไหมคะ
ใช่
point ทำให้เรารอด
ใช่
Big Point ทำให้เรารวย
จ้า
วันนี้จิ๋มก็ต้องขอบคุณพี่พัชรีนะคะที่ว่าแบ่งปันอาหารทะเลจ่ายด้วย point ทั้งหมด 4,000 point นะคะขอบคุณมากๆนะคะ
จ้า ค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ